บูไม่ได้ตอนนี้พี่สิงค์ทาครีมให้ให้น้องกันไหมเออทาครีมให้พอทาครีมให้น้องกันดีกว่าเลยน้องไม่สิงอยู่ไหนครับน้องไม่สิงอยู่ไหนลูกน้องไม่สิงอยู่นี่โอเคมาทาครีมดีกว่าสวัสดีค่ะพี่ๆเขายังสวัสดีครับวันนี้พี่สิงจะมารีวิวบูสเตอร์อีฟนี่นะคะ ตอนนี้จ๋าก็ท้องประมาณ4เดือนได้แล้วนะคะท้องเด็มมากใหญ่กว่าท้องแรกประมาณ2เท่าได้เลยอะคะนี่นะคะขยายเร็วใหญ่เร็วมากๆากและที่สําคัญคือจ๋าเป็นน้รู้สึกว่าท้องเนี้ยมันจะคันยิบยิบพอผิวมันจะขยายเร็วกว่ากว่าท้องแรกปุ๊บเนี่ยมันโตไวกว่าปุ๊บ่ามันจะคันยิบยิบเลยค่ะถูๆดิถูๆอย่าูนี้ทหมครัแม่ครับหอมแม่ไนดวซดหอแม่ ไปไ,ไ,ไหนไปดูดินี่แหละบูสเตอร์ตัวนี้ละค่ะที่จะใช้ทาบํารุงท้องนมแล้วก็ก้นนะคะแล้วก็ทั้งตัวเลยตั้งแต่ใต้คา,างลงมาทําให้ผิวขาวเนียนทั้งตัวกระจ่างใสทั้งตัวนะคะที่สําคัญคือป้องกันผิวแตกไา้ได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้แหละเป็นตัวที่แบบ ช่วยทําให้รอยแผลเป็นปต่างๆตามตัวของจ๋าเนี่ยมันจางลงด้วยหรือคุณแม่นะคะที่แบบมีปัญหาผิวแตกลายอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยทําให้จางลงเช่นเดียวกันหรือใครที่รักแร้ดเข้อศอกด้าตะสุดห้านตัวนี้ก็ช่วยทําให้กระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าเนื้อมันเป็นเนื้อครีมเชียร์บัตเตอร์แบบนี้อะเข้ามาดูใกล้ๆมันจะเป็นแบบนี้นะคะนี่มันแบบว่าไม่เหนียวเหนอนะเหมือนมาสก์ผิวจะใช้ง่ายมากนะคะไม่ต้องล้างออกเลยแล้วดูใกล้ๆ มาดูท้องนี่ท้องสองแล้วนะคะก็ไม่มีแตกลายเลยแม้แต่นิดเดียวใช่ไหมในน้องพี่สิงอยู่ไหนอยู่ในนี้ตอนคุณแม่ท้องพี่สิงคุณแม่ก็ใช้รู้ไหมตอนนั้นคุณพ่อทาให้ตอนนี้คุณแม่ท้องน้องพี่สิงก็เป็นคนทาให้ใช่ไหมครับใครสนใจสั่งซื้อที่ไหนลูกสั่งซื้อที่ไหนครับสั่งซื้อที่ไหนครับที่อีฟดูตรงนู้นดูตรงนู้นดูกล้องด้วยสั่งซื้อได้ที่ไหนครับ,อ,รบอ้าวทำไมพูด ไม่พูดอนล,ละก็ปุกละ390บาทนะคะโพลเตอร์อีกกระปกนี้เป็นไอเทมเด็ดเลยสําหรับแบบคุณแม่ ه. หรือไม่ใช่คุณแม่เขาก็ใช้กันเยอะไม่ท้องก็ใช้ได้คุณผู้ชายใช้ได้ไหมใช้ได้ครับค่ะคุณผ,ผู้ชายเขาก็ใช้นะคะทุกวันนี้ก็ใช้กัน้งบ้านเลยนะคะใครสนใจก็สั่งซื้อกับครอบครัอีททั่วโลกได้เลยคะ่ะอม